เรียบร้อย
คนวะ
โดนดักยิงโดนดักยิงที่ด้วย
มีคนมาบ้านเราบอกแล้ว
เอาไงดี
ช่วยด้วย
เก็บก่อนเก็บ
เข้าไปเข้า
โอ้กูจะไปเล่คนอื่นอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เพิ่งมาไอ้เหี้ยแล้วผมไปสอยข้างบนให้
ใครมา
พวกมัน
ดักนะพี่มาอีกแล้ว
ใครมา
ตัวเดิมเลยพี่ตีเดิมเลย
แต่เมื่อกี้ขับรถออกมาแม่งโคตรกระตุกเลยนะ
มันมาอีกแล้วพี่ มันมาจากข้างล่างรอบนี้
ข้างล่างใช่ไหมได้
โอ้โหเหี้ยแล้วปรับแม่งใครปรับไปเยอะขนาดนั้นวะ
อ๋อเจอแล้วพี่ในพุ่มยิงจากในพุ่ม
นั่นไง พุ่มเยอะจัดอะ
เจอแล้วเจอแล้วหลังต้นไม้
ยิงมาจากทางเสาไฟทิศเอ็นเหรอ
ไม่ใช่พี่ยิงมาจาก W R ยิงมาจาก N พี่ N ตรงพุ่มไม้เลยพี่มันวิ่งอยู่เต็มเลย 4-5 ตัวพี่ มันยิงของมันละ เชียโดนเกือบตาย
พี่เต็มใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ตรงพุ่มไม้นะพี่มันมา4ตัว
ก็คือเสาไฟทิศเอ็นถูกปะ
ไม่ใช่เสาไฟพี่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เลยพี่ต้นไม้เลย
ทางที่ที่เมื่อวานมา
ใกล้ๆบ้านเลยพี่ใกล้ๆบ้านเลย
ทางที่ที่พวกมันมาเมื่อวานไอ้ตีนั่นอะ OMG มา
อุ้ย
อยู่บนเนินนะพี่อยู่บนเนินนะอยู่บนเนินอยู่ตรงใกล้บ้านเราผมเหลือ6%แล้วพี่น่าจะไม่รอดนะ มันยิงผมอยู่ ผมรอให้อยู่พี่มีใครเห็นไหม
กูจะออกแม่งก็
พี่มันยิงมานะ
เข้าไปขับรถเข้า
ตาย
มันเอารถ
มันเอากระบะมาจอดตรงป่า NE
N ไอเอา TNT C4 ยิงไอ้นั่นซัดเลย
NE ชายป่าที่ถนนเลย
ตรงรถนี่แหละพี่ไม่ได้ยิน
โอเคโอเคโอเคเออได้ยินแต่ไม่รู้ไง
E อ่ะทิศ N อ่ะ
ตกว่ะ
เองไปทางทิศ N อ่ะ
หาปืนไม่เจอว่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
วิ่งอยู่มันดิกัส
พี่โจอยู่หลังพี่นะ
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
มันตายแล้วนะตัว
ตายอยู่ได้นะ
รถมาอยู่ตรงเฟิร์สเหรอ
ได้ใช่ตอนนี้อยู่ที่โจรถ
มันต้องย้ายรถ
พี่มาบิดพี่บิดมาทางผมแล้ว
ย้ายรถไปแล้วย้ายรถไปแล้ว
มีเตียงพี่มีเตียงมีเตียง
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนักอยู่ที่รถเจ็บหนัก
ได้ มีตัวอยู่ตรงเราเนี่ย
ตรงไหน
ย้ายรถไป
ตายตายตาย M M J R 2
เฮ้ยอยู่พี่นี่ไง
ไอ้เหี้ยใครยิงกูเนี่ย
ไม่ได้
เอาของออกไปนอกบ้านหมดแล้ว
พี่อยู่ข้างล่างบ้านนะ ตายตายตายเดี๋ยวได้ตาย
ตัวนะ
เอาตรงอยู่ในบ้านตัวเดียวเหรอตอนนี้
พี่ยิงไปตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่มาอีกตัวนึง
ไม่มีคนอยู่บ้านแล้วนะตอนนี้บ้านไม่มีคนอยู่แล้วนะ